สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรัตน์ โคกหนองนาครับ อันนี้มาติดตามผลงานของทีมงานสุรัตน์โคกหนองนาครับวันนี้ มีปัญหานิดนึงครับ อุปสรรคนิดหน่อย เจ้าคนขับเจ้า XCMG ไม่ว่างเลย จานไม้ได้ขึ้นแทน เราทำอะไรนอกจาก คอยดินช่วยครับผม เพราะว่า ประสบการณ์ยังไม่มีเราก็ได้แค่นี้นะครับผมช่วยกันคอยดินช่วย จานปาติดธุระนิดหน่อยครับวันนี้เราลงชั้นที่2นะครับ ชั้นที่2อันนี้เป็นชั้นแรกแล้วดินก็ไม่มีที่ไปเลยได้โยนดินมาฝั่งนี้ ฝั่งเดียวก็ทำให้สูงขึ้นครับ ก็ จำเป็นต้องสูงนะครับผม ทำเป็นที่โคกสูงไปเลย นี่ฮะ เพราะเราไม่มีที่ไว้ดิน ดินส่วนหนึ่งก็เข้าไปอยู่นั่นครับอยู่ตรงกลาง มันจะต่ำหน่อยครับ โยนดินไปสองข้างนะครับผม คือซ้ายขวาคือไม่มีสิทธิ์ละ ซ้ายขวานี่คือจบละ ก็เลยต้องใช้ การโยนดินสองข้างครับ หน้ากับหลังครับ พื้นที่ก็มีปัญหานิดนึงครับผม วัดแล้วครับผม ได้ระดับหรือยังครับ โอ้ถึงแล้ว4 เมตรบ่ นิดนึง ประมาณครึ่ง มาเนี่ย ความลึก6 เมตรครับ จากดินเดิมครับผมจากดินตรงนี้ดินเดิมเข้าไปจะลงไปที่1.50 เมตรแล้วก็ ลงไปอีก สุดบูมแล้วครับผม อันนี้มันเกินไป50ไหมเนาะอันนี้เกินไป50ไหมเนาะเกินเนาะ พี่ลองวัดดูดิ
ตรงก็น่าจะ
อยู่ดิเกินนะ
ไม่40
ฮะ
ไม่40 ไม่5เลย
เกินละ บอกว่าแค่นั้นแหละพอแล้วเมื่อกี้มันได้แล้วแหละ ช่วยกันทอยดินครับ XCMG ช่วยกันทอยดิน โอ้โห ขนาดนี้ไม่มีน้ำซึมเลยครับผม พื้นที่สูงมากครับตรงนี้ สถานที่ก็ คับแคบไปเนี่ยครับ เราก็จะทิ้งเบิร์มไปที่ทิ้งเป็นพักแรกครับ2 เมตรครับแล้วก็ลงไปอีกเป็น ที่4 เมตร 50เนาะ เป็นโมเดลตัวนี้ก็คือ6 เมตรครับรวมทั้งหมดคือ6 เมตรความลึก ก็จะยากนิดนึง แต่งครับแต่งขอบแล้วครับเลย ความยากของโคกหนองนาโมเดลตัวนี้คือมันมี บ่อมันจะมี รูปแบบที่ยากนิดนึงครับผมคือหมายถึงว่ารูปแบบมันจะ งอไปงอมาเลยทำให้ทำงานยาก เพราะการเสียเวลาอยู่ที่แบบนี้แหละครับผม ต้องแต่งให้สวยงาม ให้ได้รูปร่าง เราจะต้องเป็นแบบนี้ครับ งานไม้ก็ช่วยกันคอยครับผม มีเป็นที่โคกครับดูบริเวณที่ครับ พื้นที่ครับ ที่เดียวเราครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสุรัตน์โคกหนองนาครับเนาะ ตามช่อง YouTube แล้วครับผมสวัสดีครับ